ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับก็วันนี้ได้รับข่าวดีจากท่านอาจารย์เกียรตินะครับ เกี่ยวกับเรื่องเพลงของช่องนะครับ วีถีคนบ้านแบบพอเพียง ตอนนี้ก็ นะครับเสร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ นะครับก็อยู่ในช่วงการตัดต่อนะครับ ก็เลยมาแจ้ง FC ในเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากลุ้นกันด้วยนะครับ เพราะว่าทีมงานนะครับ อาจจะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่ตัวผมเองด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่อง แล้วก็ขอบคุณคุณครูกับทีมงานด้วยนะครับ ที่ช่วยดู เรื่องทำนองเพลงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ศิลปินนะครับที่เขา ช่วยร้องเพลงนะครับ ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ ทีแรกว่าจะปล่อยเพลงตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะครับ ก็ล่วงมาจนถึงเดือนตุลาเนาะแต่ว่า ก็นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติชมสำหรับผลงานเพลงของช่องด้วยนะครับ ก็ยังไงลองฟัง teaser ดูครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทำตามวิถีของเรา ด้วยความรักและความสุขใจ สร้างต่อไป ด้วยสองมือเราที่มี